โอเคครับ ต่อไปเราไปเจอกันเกมที่สองนะ นี่คือนัด นัดที่สองนะครับ นัดแรกเราชนะสกอร์รวมมา
อาจารย์โช
หกประตูต่อสองนะครับ อาจารย์โชว์ขอบคุณจารย์ป๊อปด้วยครับ ยี่สิบดวง เอาใครดีวะ ลุมลุม ต่อไปเรา นัดนี้เราจะไปเยือนนอกบ้านนะครับ ของคุณโตนะครับ สกอร์ตอนนี้หกประตูต่อสองครับ พยายามเสียประตูให้น้อยครับ พยายามเสียประตูให้น้อยที่สุดนะครับ ตอนนี้ เรานำอยู่ประมาณ สี่ประตูนะ ลุยครับ เกมที่สอง เขี่ยมาแล้ว สวย แล้วฟอร์ดไป กูจิ้มติดว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอ้ ไป เบคแฮม โค้งโค้งโอ้โห หยอด เอ้าโค้งได้ โอ้โห ไม่เข้า โอ้โห หยอดมา โอ้โห ขึ้นโค้งด้วยนึกว่าจะเสียบสามเหลี่ยม โอเค ลุม แรชฟอร์ด เอ้า ชิงไม่ดี เฮ้ย ใหญ่รอดมา โอเค ซื้อเกมรับไว้ก่อนครับ <coughs> ย้อนหลังมา โอเค สักลูกดิ ขอสักลูก โอ้ย ฟาวจาน โอเค ได้ฟาว โอเค ได้เหลืองด้วยว่ะ จุดไหนดีวะเนี่ย เขาน่าจะดักนะเพราะส่วนมากเล่นลูกสูตรน่าจะจ่ายลูกเรียกกันหก ไม่ถึง เดวี่ เก็บไป กากะจับยิงโอ้โหชนคาน โอ้โหอะไรวะ ยิงชนคานเฉย น่าจะกดแรงไปลูกนี้ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหเกือบ ก็ ใจเย็นๆใจร่มๆเด้อ เอ้า เฮ้ย โอ้โหเกือบ เซตก่อนค่อยๆเซต ไปทางซ้ายเดวิ ไปเดวิ วันดู ไป ยกโอ้โหแม่งเปิดบอลไม่ดีว่ะ ดัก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  โอ้โหดักให้เขาอีกไอเวเอ้ย โอเค แจ๋วดิโอ้โหไม่น่าชมเลย โอเคเบียดเบียดเบียดเฮ้ยเอาไม่อยู่ โอ้โหโดนนำเลยหนึ่งศูนย์ โอ้โห โดนลุงลุมแตะหลบว่ะ โอ้โหเวลายัดไม้ลุงลุมครับลุงลุมโอ้โหคนเดียวเลยโซโล่คนเดียวพิงพลิก แตะหลบโอ้โห ยิงเข้าช่องเลยอะเสียบเสาเลยว่ะบล็อกไม่ทันว่ะ เออย้อนหลัง ซ้ายไปเดวี่ ทำชิงไป เดี๋ยวเพิ่ง ลุงลุมยิงโอ้โหยิงเบาอ่ะ ขอบคุณห้าสิบดวงพี่ลีด้วยนะครับ โอเคเอ้าโหไม่ทับอ่ะ โอเค อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดขอขอสักเพย์ โอ้โห มึงรีบเป่าจังวะ กรรมการหัวกลวย โอ้โห เมื่อกี้กำลังจะแทงเลยชิบหาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ติด เอ้ยสไลด์อะไรวะเนี่ยโอ้โห อากาพลิกโอ้โหโดนลุมอ่ะ เอ้ายังไงวะเนี่ย อ๋อ แอฟฟอร์ด อีกที โอ้ยฟาวอาจารย์ชิบหายไม่ฟาวอีก เอ้ย ได้ไหมไม่ได้วะ โอ้โห เฮ้ยอย่าให้ลุงลุมบิ๊กนะไอเวนโอเค เริ่มตึงแล้วเวน แทง โอ้ยโดนเสียบ ไปข้าม โอ้ยยิงติดเล็บ ซ้ำโอ้โห เฮ้ย โอ้โหโดนยิงสองศูนย์แล้ว โอ้โหไปแค่มึงยิงเชี่ยเหรอวะ ยิงอย่างเบาเลยเวยนะ บอลลงมา ไปลุย ทุกเคลียร์ ฟอร์ลันไป เอายิงเสาแรกเอามาสองหนึ่ง มาเนี่ยครับสกอร์รวมเจ็ดสี่ โอเค สวย ประตูออกมาออกมา ยิงยัดเสาแรกเลย สวยครับฟอร์ลัน สวย ไป แทง และยิงเสาแรกโอเคสองสองมาสองสอง สกอร์รวม กลับมา กลับมาห่างสี่ลูกเหมือนเดิมครับ สวยและฟอร์ด เยี่ยมเพื่อน
ค่อยสมกับเป็นลูกศิษย์หน่อย ห้าสิบห้า
โอ้ ไฟสมก็เป็นลูกศิษย์เลย <laughs> ขอบคุณนะขอบคุณพี่ลีนะครับ เฮ้ย เบียดโอ้โห ตัวลูกเขี่ยวอ่ะ เอาไม่อยู่อ่ะอาเล่นทะลุช่องดีเกิน สามสองครับ
จบนี้จ้างหมอลำไหมครับ
ลุลินเอ้า เดวี่ เอ้ยหลุด โอ้โหสี่สอง ทิปหายแล้ว โอ้ยหลุดง่ายแท้ว่ากองหลังกูเนี่ย โอเคไปไปดิ เวลาศึกมาตัวหนาจังหวะนี้ โอเค เข็มรับเข็มรับ โอ้ยจานฟ้าป่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว จบนี้จ้างหมอลำเฮ้ยใจเย็นนะ ชิบหายแล้ว แต่ฟอร์ดโคก โอ้โหไม่ได้ โอ้ใครได้วะเนี่ย โอ้โหไม่ออก โยนเข้าไป โอ้ ประตูอ่านว่ะ เอ้า ไปหนึ่ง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  อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่ง ชิบหายโอ้ ใส่บอลกลวยอะไรวะ โอเคโอ้โห เอ้า โอ้ยเกือบโดน เคลียร์ไปโอเค ชนะเว้ย โอ้ย รอด เออ พี่โล้นมึงต้องงี้ดิมึงต้องเป่างี้ดิ มา ชนะ ลูกเดียวเกือบเกือบตาย ไอเวน เจอเจอกันเจอกัน จบเกมครับกลายเป็นเราชนะครับได้ ได้เงินรางรางวัล สี่พัน บาทนะครับ ได้เงินรางวัล สี่พัน บาทนะได้แชมป์นะครับขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนมากนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ